สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาดูพลังงานของคนที่รอคอยเนื้อคู่ Soulmate กันนะคะ ความรักของคนที่รอคอยเนื้อคู่ Soulmate ที่เข้ามาดูคลิปนี้ ในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง Butterfly Twin Flames Hammer มีพลังงานที่กำลังจะได้เยียวยารักษาแก้ไขเรื่องราวบางอย่างมีการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นกับสถานการณ์ความรัก ในชีวิตของคุณนะคะ ความสัมพันธ์กำลังจะถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง มีพลังงานของคนที่จะมาเติมเต็มสร้างสมดุล ในชีวิตของกันและกัน มาดูไพ่ทาโร่กัน ดวงความรักของคนที่รอคอยเนื้อคู่ Soulmate ที่ขึ้นมาในวันนี้ไพ่มีอะไรอยากจะบอก10ไม้ บางคนไปผ่านประสบการณ์ชีวิตที่ดูเหนื่อยล้ามา The Moon เหมือนใครบางคนกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้นะคะ The Lovers เหมือนเขาเข้ามาฉุดคุณนะคะ <laughs> ไม่ใช่ฉุดคุณ ฉุดให้ชีวิตคุณขึ้นมาดีขึ้น พื้นฐานดวง โอ้เนี่ยเป็นพลังงานเนื้อคู่ Twin Flames The Devil กับ The Lovers As above so below มันเป็นพลังงานที่เป็นหยินหยางนะคะ มีสมดุล อยู่ในชีวิตของกันและกันเพื่อให้เกิดสมดุล มีพลังงานของความสมดุลนะคะ กำลังจะเกิดขึ้น ความเหนื่อยล้าความยากลำบากจะจางหายไปพร้อมกับ ใครบางคนที่เดินทางเข้ามาในชีวิตคุณ The High Priestess ในอนาคตอันใกล้ ไพ่ อุปสรรคปัญหาเป็นไพ่ The Sun บางคน ผ่านช่วงเวลาของการ แยกจาก กับใครบางคนมาแล้ว ตื่นรู้ตระหนักรู้ถึง พลังงานเรื่องราวในชีวิตของตัวเอง อย่างกระจ่างแล้ว แต่ว่าชีวิต ยังพบเจอกับสถานการณ์ยากลำบากอยู่ เหมือนพลังงานของใครคนนี้กำลังจะเข้ามาเติมเต็ม เข้ามาทำให้รู้สึกว่ามีสมดุลมากขึ้น เข้ามาช่วยแก้ไขสถานการณ์ ไพ่สรุปเป็น ราชินีถือถ้วย เหมือนพลังงานของคุณจริงๆแล้ว เหมาะสมและคู่ควรกับสิ่งดีๆอะค่ะ แต่ว่าในช่วงนี้หรือในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ดูเหมือนกำลังประสบพบเจอกับวิบากกรรมบางอย่าง ที่ดูทำให้รู้สึกเหนื่อยล้ากับการใช้ชีวิต กับการก้าวต่อไปข้างหน้า จริงๆพลังงานของคุณกับคนคนนี้ก่อนที่จะ ถึงจุดที่มีการแยกจากกัน ดูเป็นพลังงานที่ เหมาะสมและคู่ควรกันมากๆในหลายๆด้านนะคะ ดูลงตัวมากๆ ชีวิตหลายๆด้านดูมีเป้าหมาย ดูมีโอกาส ที่จะให้ก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ก่อนที่จะเกิดสถานการณ์บางอย่างที่เหมือนเป็นบทเรียนที่ถูกส่งเข้ามา มาดูไพ่10ไม้ Justice ไพ่ของชาวราศีตุลนะคะ เป็นพลังงานของคนที่กำลังเผชิญหน้ากับวิบากกรรม เดี๋ยวพอวิบากกรรมหมดอะค่ะ พลังงานของคุณจะฟื้นฟูกลับมาอยู่ในจุดที่ทรงพลังอีกครั้งหนึ่ง powerful มากๆนะคะ The Empress จริงๆดวงของคุณนะคะ ไม่ได้จะเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ตลอด มันเป็นบทเรียนหนึ่งที่เข้ามา โชคชะตาหรือจักรวาลกำลังสอนบางอย่างกับคุณ บางคนรู้สึกว่าสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ดูเหนื่อยยาก ดูมันผ่านไปเชื่องช้ามากๆ สถานการณ์ที่เป็นไป บางคนเป็นความลำบากในเรื่องของความมั่นคงทางการเงิน บางคนมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของสุขภาพร่างกาย การดูแลตัวเอง The Lovers เนี่ยมีพลังงานดีๆค่ะ ของใครบางคนกำลังจะฉุดรั้งพลังงานของคุณขึ้นไป เข้ามาแล้วเหมือนช่วยคุณให้ต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาบางอย่างที่กำลังเผชิญหน้าอยู่ให้ราบรื่นมากขึ้น ให้หนทางมันดูราบรื่นนะคะ เข้ามาช่วยเข้ามาเติมเต็ม เข้ามาแค่ไม่ได้รู้สึกว่าพลังงานของคนคนนี้แค่เข้ามาก็ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นแล้วกับสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่ The High Priestess เนี่ยมีพลังงานของการที่โชคชะตาส่งบทเรียนบางอย่างให้คุณรู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะ ให้คุณเข้าใจพลังงานของตัวเองมากขึ้น ให้คุณรู้จักละทิ้งพลังงานบางอย่างในชีวิต พลังงานที่ไม่จำเป็นในชีวิต แล้วโฟกัสกับสิ่งที่ควรจะเป็น ดูเหนื่อยเหมือนสถานการณ์นะตอนนี้ดูเป็นพลังงานของคนที่รู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ดีขึ้นสักทีหนึ่ง มันเป็นบทเรียนนะคะ เหมือนเป็นการให้ บางคนจะเป็นการเรียนรู้ที่จะให้คุณค่ากับ การเงิน สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ เนี่ยมีการเดินทางเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่อะค่ะ เข้ามาแล้วมอบโอกาส มอบหนทาง ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นกับตัวเองด้วยนะคะ ราชินีถือถ้วย The Hanged Man มาพร้อมกับคำพูดดีๆ คำพูดที่ดูเหมือนจะ อยากที่จะแก้ไขอะค่ะ สถานการณ์ เรื่องราวความทุกข์ความเจ็บปวด ให้เหมือนคุณ ได้มองสถานการณ์ในมุมใหม่ หรือว่ามองเห็นแสงสว่าง กับสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่ มาดูไพ่ Keeper ไพ่ Keeper มีอะไรอยากจะบอกเกี่ยวกับความรัก ของคนที่รอคอยเนื้อคู่ Soulmate ที่ขึ้นมาในวันนี้ Expectation เหมือนเรื่องราวต่างๆจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม ไปเป็นสถานการณ์กับในช่วงที่ สถานการณ์ดูมีความหวัง ดูมีหนทาง ดูมีอนาคต ดูมีความหนักแน่นมั่นคง บางคนเข้ามาหยิบยื่นความช่วยเหลือในด้านการเงินในชีวิตของคุณนะคะ Gaining a lot of money Work and occupation มีพลังงานที่ บางคนกำลังรู้สึกมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการงาน ทำให้ส่งผลกระทบต่อการเงิน ในช่วงนี้ พี่เมย์รู้สึกว่าจะมีการหยิบยื่นความช่วยเหลือทางการเงินเข้ามาค่ะ ไพ่คิวปิดมีอะไรอยากจะบอก Cupid decorates the home เหมือนบ้านจะกลับมาเป็นบ้านอีกครั้งหนึ่ง ความรักความสัมพันธ์ที่ เคยวาดฝันอนาคตการสร้างครอบครัวการสร้างบ้าน สร้างนู่นสร้างนี่ด้วยกัน จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ Cupid is playful มีพลังงานบางอย่างที่ไม่รู้สึกว่ามีนิดนึงที่ เหมือนคุณ เป็นคนที่ใช้จ่ายไม่ระมัดระวัง กับเรื่องการเงิน <laughs> Cupid loves grows Cupid's love grows นะคะ มีการเติบโตเนี่ยไพ่ผีเสื้อ บางคนกลับมาในชีวิตคุณพร้อมกับความมั่นคงนะคะ มีการเติบโต มีการเปลี่ยนแปลงไปในชีวิตของเขา มาพร้อมกับความพร้อม พร้อมที่จะหยิบยื่น สิ่งดีๆ หยิบยื่นชีวิตดีๆ ความช่วยเหลือให้กับคุณ ไพ่คำแนะนำ True Love นะคะ จะเข้ามาหยิบยื่นความช่วยเหลือโดยไม่หวังผลอะไรเลยนะคะ Separation เป็นพลังงานของเนื้อคู่ Twin Flame นะคะ ที่มีการแยกจากกัน ที่เคยมีสถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้นทำให้เกิด การแยกจากกัน Past lives บางคนมีอดีต มีความผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ ตัดกันไม่ขาด มีพลังงานที่จะเข้ามา ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มาดูไพ่ ข้อความกันนะคะ ไพ่ข้อความส่งถึงคุณ เขาคิดถึงคุณมากนะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาจะดู ไม่เป็นแบบนั้นก็ตาม เขารู้สึกได้ถึงพลังงานแม่เหล็ก ดึงดูดเข้าหากันระหว่างพลังงานของคุณกับเขา ในอดีต สิ่งที่เขาทำลงไปอะค่ะ มันเกิดจากความกลัว เขารู้สึกได้นะคะว่าคุณกับเขาถูกโชคชะตากำหนดไว้ ให้เป็นของกันและกันนะคะ เขาไม่อยากให้คุณเข้าใจผิดเกี่ยวกับความเงียบที่เกิดขึ้นจากทางฝั่งเขานะคะ มันไม่ได้หมายความว่าเขา มีความรู้สึกกับคุณ น้อยลง คุณอยู่ในใจเขามาโดยตลอดเลย มาดูไพ่ช่วงเวลากันนะคะ ช่วงเวลาที่จะ มองเห็นสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงระหว่างคุณกับคนคนนี้ กับสถานการณ์ความรักที่ขึ้นมาในวันนี้ เดือนสิงหา เดือนกรกฎาคม ไพ่อีกใบหนึ่ง Allow things to come ให้เปิดรับโอกาสที่กำลังจะเข้ามานะคะในชีวิตคุณ มีความช่วยเหลือกำลังจะถูกหยิบยื่นเข้ามา ให้เปิดรับตอบรับ เอาไว้นะคะ โอเคค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานของเนื้อคู่ Soulmate ที่ขึ้นมาเป็น พลังงานของเนื้อคู่ Twin Flames ในวันนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย